สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับพี่น้องครับเช้าวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง อาจจะไม่เบานักแต่ก็มีความสำคัญครับก็คือเรื่องของคำว่า thinking process หรือกระบวนการคิดในความเป็นมนุษย์ของเรานะครับเราหนีความคิดไปไม่พ้นบางคนก็คิดมากบางคนก็คิดน้อยคนคิดน้อยสังคมอาจจะมองว่าเขาเป็นคนที่โง่เขลา คนที่คิดมากสังคม ก็จะมองว่าเขาเป็นคนที่เจ้าความคิด แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ มันไม่ใช่อยู่ที่คิดมากหรือคิดน้อย แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าการบริหาร กระบวนความคิดต่างหากครับ การบริหาร thinking process นี่คือสำคัญครับ เป็นเรื่องสำคัญเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเราบริหาร ความคิดของเราได้ เป้าหมายชีวิตของเรานั้นก็จะสามารถมีความชัดเจนได้และวิธีการที่จะเข้าสู่เป้าหมายนั้น ก็จะเป็นไปด้วยความราบรื่นและมีความสุขครับนี่คือสิ่งที่สำคัญเพราะนั้นครับมีคำพูดอย่างนี้นะครับว่า คนโง่ บริหารความคิดโดยการไหลไปตามความคิด เขาจึงมีภารกิจที่ไม่รู้ตัวอย่างไม่สิ้นสุด ในขณะที่คนฉลาด ชอบบริหารความคิดโดยการสร้างสรรค์ความคิดมีความคิดใหม่ๆเกิดขึ้น เขาจึงมีจินตนาการอันสวยหรู ที่อาจจะไม่เป็นจริง อย่างมากมายไม่มีที่สิ้นสุดแต่คนที่มีสติปัญญาคนเจ้าปัญญาเขาจะมีกระบวนการการบริหารความคิดอย่างสร้างสรรค์ตัดแต่งตัดต่อตกแต่งละวางเมื่อสมควรเขาจึงได้ประโยชน์จากความคิดสูงสุดพูดง่ายๆก็คือว่า ความคิดนั้น เขาเป็นเจ้าของเขาจะหันซ้ายหันขวาอย่างไรก็ได้เขาจะตัดแต่งอย่างไรก็ได้เขาจะสร้างสรรค์อย่างไรก็ได้เขาจะไม่ไหลไปตามความคิด ความคิดของเขานั้นจะไม่ล่องลอย สิ่งที่เขาคิดเขาวางแผนนั้นจะไม่ได้อยู่แค่บนอากาศหรืออยู่บนหน้ากระดาษพี่น้องครับในวันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่า พระคัมภีร์สอนเรื่องกระบวนการคิดและการบริหารความคิดอย่างไรความคิดนั้นเป็นเรื่องใหญ่นะครับความคิดเป็นเรื่องใหญ่ของการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวัน เราคิดอะไรอยู่ ชีวิตของเรานั้นคิดอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามความคิดนั้นจึงเป็นสิ่งที่บางครั้งเป็นเรื่องที่วุ่นวายหลายครั้งเราก็อาจจะคิดอยากจะสงบแต่ว่าความคิดนั้นที่ไม่ยอมหยุดทำให้เราวุ่นวายบางท่านนอนไม่หลับเราจะคิดจะทำ จะวางแผน หาวิธีการผลกระทบ ต่างๆนานา แต่หลายครั้งครับน่าเสียดายเสียใจมากเพราะเราไม่รู้ว่าจะเริ่มคิดที่ตรงไหนดีและเราไม่สามารถหยุดคิดได้เมื่อเราต้องการ พี่น้องครับพระเจ้าเราเกิดมาสิ่งที่เราได้รับจากพระเจ้าที่แตกต่างจากสรรพสิ่งทั้งหลายก็คือเรามีความคิดครับ โปรดอย่าลืมว่าความคิดนั้นเป็นที่มาของความต้องการความปรารถนาความคิดสามารถสร้างความปรารถนาอย่างแรงกล้าได้ ความปรารถนาอย่างแรงกล้าเกิดจากความคิดที่อยากจะทำชีวิตให้ดีเพิ่มศักยภาพพัฒนาความรู้ความสามารถทักษะสะท้อนภาพลักษณ์พระผู้สร้าง ก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ การที่เราจะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จ มีชีวิตที่ดี และสร้างมรดกที่ยั่งยืนให้กับลูกหลานให้กับคริสตจักรให้กับครอบครัวของเรานั้นก็อยู่ที่ สิ่งที่อยู่ระหว่างหูครับ ก็คือสมองหรือความคิดนั่นเอง และพระคัมภีร์ก็มักจะพูดถึงเรื่องของพลังของจิตใจและความคิดครับ เราต้องให้ความสำคัญกับความคิดและอย่ามองข้าม การมองข้ามความเชื่อมโยงระหว่างความคิดกับการเปลี่ยนแปลงนั้น เรามองข้ามไม่ได้มันมีความสัมพันธ์มันมีความสำคัญอย่างมากเลยครับ ถ้าเรามีความคิดที่ถูกต้องมีความคิดที่ดีเราก็จะมีชีวิตที่ดีมีชีวิตที่ถูกต้องความคิดนั้นทำให้เกิดการสร้างสรรค์คำพูดความคิดใช้หลักของภาษาความสวยงามของภาษาพลังของการใช้ศัพท์ต่างๆศัพท์แสงต่างๆถูกนำมาใช้เพื่อที่จะเพิ่มพูนความคิดนั่นเอง ยิ่งไปกว่านั้นนะครับความคิดก็ทำให้เกิดการเลือกครับพระเจ้าของพระเจ้าในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่30ข้อ19เราจะเห็นถึงการเลือก โปรดฟังพระเจ้าของพระเจ้านะครับ ข้าพเจ้าขออัญเชิญสวรรค์และโลกให้เป็นพยานต่อท่านในวันนี้ว่า ข้าพเจ้าตั้งชีวิตและความตายพระพรและคำสาปแช่งไว้ต่อหน้าท่านเพราะฉะนั้นท่านจงเลือกเอาข้างชีวิตเพื่อท่านและลูกหลานของท่านจะได้มีชีวิตอยู่ ผมจะอ่านเพิ่มเติมข้อที่20นะครับเพื่อที่จะรักพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์และผูกพันกับพระองค์ทำเช่นนั้นท่านจะได้ชีวิตและวันเวลาของท่านจะยืนนานเพื่อท่านจะได้อยู่ในแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์ทรงปฏิญาณแก่บรรพบุรุษของท่านคือแก่อับราฮัมอิสอัคและยาโคบว่าจะประทานแก่ท่านเหล่านั้น พี่น้องจะเห็นนะครับว่าการเลือกเกิดจากความคิดที่ถูกต้องการเลือกอย่างถูกต้องเกิดจากความคิดที่ถูกต้อง และความคิดที่ถูกต้องนั้นเกิดจากคำสอนที่ถูกต้องครับ พี่น้องลองย้อนถอยกลับไปดูในชีวิตของเรา หลายๆท่านนั้นได้รับคำสอนที่ไม่ถูกต้องเป็นคำสอนของโลกเป็นคำสอนที่มาจากครอบครัวในสภาวะต่างๆที่อยู่ในความเดือดร้อน ความต้องการทรัพย์สมบัติการสอนให้เห็นแก่ตัวที่มาจากสังคมหรือครอบครัวบางครอบครัว การสอนให้เห็นแก่พวกพ้องพรรคพวกต่างๆ ขณะที่เรายังเป็นเด็กหรือเป็นวัยรุ่นอยู่นั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับก็ส่งผลกับการคิดและการตัดสินใจเลือกในที่สุดมีนักวิชาการทางด้านความคิดท่านหนึ่งนะครับชื่อดร.ลีฟท่านกล่าวไว้ในหนังสือว่าในขณะที่เราคิดเราเปลี่ยนลักษณะทางกายภาพของสมองของเราในขณะที่เราควบคุมความคิดของเราอย่างมีสติเราสามารถเชื่อมโยงรูปแบบการคิดที่เป็นพิษและแทนที่ด้วยความคิดที่ดีได้มีคำที่สำคัญอยู่ที่นี่นะครับก็คือการควบคุมความคิดการควบคุมความคิดของเราอย่างมีสติการควบคุมความคิดของเราอย่างคนมีปัญญาก็จะสามารถเชื่อมโยงว่าอะไรหรือแยกแยะว่าอะไรเป็นความคิดที่เป็นพิษและเราสามารถที่จะเอาความคิดที่เป็นพิษหรือไม่ดีนั้นออกไปครับและสามารถที่จะทดแทนด้วยความคิดที่ดีได้ นั่นคือพื้นฐานที่เราจะสามารถที่จะเข้าใจถึงกระบวนการความคิดได้ในพระธรรมโรมบทที่12ข้อ2ครับ อย่าลอกเลียนแบบอย่างของคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ และอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้าจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยมโปรดฟังครั้งนะครับอย่าลอกเลียนแบบอย่างของคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจและอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้าจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม เราจะเห็นครับว่าพระคัมภีร์สอนชัดเจนให้เราไม่ลอกเลียนหรือไม่เอาแบบอย่างความคิด แบบอย่างชีวิต จิตใจ ของคนในยุคนี้ก็คือของโลกนั่นเอง ในขณะเดียวกันเราจะต้องรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจครับเปลี่ยนแปลงจิตใจอุปนิสัยของเราจึงจะเปลี่ยนใหม่ได้ เราจะรับทราบถึงพระประสงค์ของพระเจ้าจะรู้ครับว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยมเราจะเลือกถูก เมื่อเราคิดถูกอย่าให้ความคิดของโลกมีอิทธิพล เหนือความคิดของพระเจ้า อย่าให้ความคิดของโลกทัศนคติของโลกโลกทัศน์ของโลกการให้คุณค่าของโลกทั้งหลายแหล่นี้มีอิทธิพลต่อความคิดของเรา แต่ในทางกลับกันครับเราต้องให้อิทธิพลของความคิดตามพระทัยของพระเจ้าที่ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ให้มาเป็นเจ้าความคิดของเรามาครอบครองมาควบคุมความคิดของเราครับคิดแบบพระเจ้าคิดแบบพระคัมภีร์คิดแบบพระเยซูมีการรณรงค์ในประเทศสหรัฐอเมริกาหลายปีมาแล้วครับ What would Jesus do แคมเปญนี้นะครับมีตัวย่อว่า WWJD What would Jesus do นั่นเอง เราจะเห็นว่าเราจะต้องคิดแบบพระเยซูครับการเปลี่ยนวิธีคิดจะเปลี่ยนมุมมองของเราซึ่งเมื่อเปลี่ยนมุมมองของเราก็จะเปลี่ยนวิถีการดำเนินการวิถีชีวิตของเราเปลี่ยนความคิดของเราครับและนั่นเป็นสิ่งที่พระเยซูได้สอนเหมือนกัน ในหลักของคำเทศนาบนภูเขาของพระเยซูปรากฏอยู่ในมัทธิวบทที่4ข้อ17นะครับมัทธิวบทที่4ข้อ17ตั้งแต่นั้นมาพระเยซูทรงตั้งต้นประกาศว่าจงกลับใจใหม่เพราะแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้วพี่น้องจะเห็นถึงการกลับใจใหม่ เกิดจากการที่ ผู้ที่เชื่อฟังพระเยซูเขาผ่านกระบวนการความคิดชั่งน้ำหนักในที่สุดเขาเลือก ที่จะกลับใจใหม่ครับเพราะอะไรเพราะว่าเขาคิดว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว เขาเชื่ออย่างนั้นครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าความคิดนั้นก็มีอิทธิพลกระทบส่งผลถึงความเชื่อความศรัทธาของคนเราได้เช่นเดียวกันไม่เพียงแต่ความคิดจะกระทบกับความประพฤติการปฏิบัติแต่ความคิดนั้นก็ยังส่งผลต่อการเลือกฉะนั้นถ้าเราคิดดีเราก็จะเลือกถูกถ้าเราคิดดีเราก็จะทำดีเราคิดดีเราก็จะพูดดีไม่เพียงแต่เท่านั้นครับความคิดนั้นก็ส่งผลกระทบทำให้คนกลัวได้ด้วยเช่นเดียวกันในทางกลับกันครับเราเลือกที่จะกลัวเพราะว่าเราคิดว่าเรากลัวครับการคิดที่จะกลัวนะครับไม่ใช่เป็นความผิดนะครับถ้าเราคิดที่จะกลัวในสิ่งที่ถูกเรื่องถูกราวเราคิดที่จะกลัวเกี่ยวข้องกับความบาปถ้าเรากลัวที่จะทำบาปต่อพระเจ้าเราคิดที่จะไม่ทำให้พระเจ้าเสียพระทัย นะครับคือสิ่งที่ถูกต้องครับ สุดท้ายครับผมอยากจะมอบพระคัมภีร์ข้อนี้ครับ2โครินธ์บทที่10ข้อที่5เพื่อที่เรา จะยอมให้พระเจ้ายึดกลุ่มความคิดของเรา โปรดฟังพระเจ้าของพระเจ้าครับ และความเย่อหยิ่งทุกรูปแบบที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้าและจะยึดกลุ่มความคิดทุกประการให้มาเชื่อฟังพระคริสต์ขอให้พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับทำให้เรารู้ว่าความคิดของเรานั้น จะต้อง ยึดโยงอยู่กับพระเยซูคริสต์ครับ ด้วยการเชื่อฟังพระเยซูด้วยการอ่านพระคัมภีร์ด้วยการเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าเรากำลังมอบความคิดของเราซึ่งเป็นพื้นฐานของชีวิตของเรานั้นให้โยงใยยึดสนิทแน่นกับพระเยซูสนิทแน่นกับความคิดของพระเยซูครับเพื่อที่เราจะไม่เป็นคนโง่ที่ความคิดจะไหลไปเรื่อยๆก็เหนื่อยครับและเราจะไม่เป็นแค่คนฉลาดที่ชอบสร้างความคิดที่เป็นไปไม่ได้เราจะเป็นคนที่มีสติปัญญาครับที่สามารถบริหารความคิดได้โดยการเชื่อฟังพระเยซูเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าและสามารถที่จะสร้างสรรค์ตกแต่งตัดต่อหรือแม้กระทั่งละวางความคิดได้เมื่อสมควร ตามการทรงนำของพระเจ้าครับชีวิตเราก็จะได้รับประโยชน์จากความคิดสูงสุดนั่นคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตการเลือกอย่างถูกต้องและเราจะไม่กลัวเราจะไม่วิตกกังวลจนเกินไปแต่นั่นจะนำมาซึ่งการนอนหลับพักพิงในพระเจ้าอาเมน